บทสรุปผลการดำเนินงานสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคาจังหวัดกำแพงเพชรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าบริเวณบ้านป่าคาบ้านป่าหมาดและบ้านโลโคจังหวัดกำแพงเพชรเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของหมู่บ้านที่มีเส้นทางเข้าออกเพียงเส้นทางเดียวทำให้การขนส่งและการติดต่อสื่อสารเป็นไปด้วยความยากลำบาก ราษฎรในพื้นที่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและเผ่าปากากยอหรือกะเหรี่ยงซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรในลักษณะของการหมุนเวียนใช้พื้นที่ถึงแม้จะมีการดูแลรักษาพื้นที่ป่าโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นอย่างดีแต่การบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อทำการเกษตรเพิ่มขึ้นทุกปีรวมถึงเรื่องการใช้สารเคมีทางการเกษตรที่เกินความจำเป็นและขาดความรู้ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนนอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีปัญหายาเสพติดจากการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจำหน่ายให้กับราษฎรในพื้นที่เพราะเป็นเส้นทางผ่านเนื่องจากมีพื้นที่ติดกับจังหวัดตากที่มีแนวเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จากสถานการณ์ดังกล่าวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพระราชทานแนวพระราชดำริให้ดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคาจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้โดยมุ่งส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่และเพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสิ่งแวดล้อมให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาบ้านป่าคาและหมู่บ้านบริวาร โดยแรกเริ่มจากพระราชดำริที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชรกองทัพภาคที่สามและหน่วยงานอื่นๆอีกสิบสองหน่วยงานเข้าร่วมบูรณาการในการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนงานสถานีในลักษณะการสร้างการมีส่วนร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ภาครัฐและราษฎรชาวไทยภูเขาบ้านป่าคา ปัจจุบันสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคาได้ปรับเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคา เป็นสถานีลำดับที่สิบแปดจากโครงการสถานีทั้งหมดสิบแปดสถานี มีหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนการทำงาน ภายใต้คณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อน โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านป่าคาจังหวัดกำแพงเพชร จำนวน สามสิบเจ็ด หน่วยงาน สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านป่าคา จังหวัดกำแพงเพชร เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง จังหวัดนครสวรรค์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า มีพื้นที่ดำเนินโครงการ สี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า ไร่ มีพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย ได้แก่ บ้านป่าคา หมู่ แปด ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน และหมู่บ้านบริวารได้แก่ บ้านโละโคะ หมู่ที่ สิบ บ้านป่าหมาก หมู่ที่ ยี่สิบหก ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร รวม แปดร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน สองพันสามร้อยสิบ คน เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ที่มีแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นลุ่มน้ำชั้นดี โดยราษฎรในพื้นที่บ้านป่าคาส่วนใหญ่ เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และความเชื่อดั้งเดิม ประกอบอาชีพด้านการเกษตรเป็นหลัก รายได้ส่วนใหญ่จึงมาจากการขายผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งหลังจากที่มีการดำเนินโครงการ ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับองค์ความรู้ด้านการเกษตรกรรม ปศุสัตว์ ประมงอย่างถูกต้องและเหมาะสม มีการปลูกพืชที่ใช้พื้นที่น้อย แต่ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และขายได้ในราคาสูง เช่น กาแฟ อะโวคาโด มะระหวาน แมคคาเดเมีย และพืชเมืองหนาวอื่นๆ แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง ตลอดจนมีการใช้สารชีวภาพ ในการกำจัดศัตรูพืช แทนการใช้สารเคมี มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมการเรียนรู้ด้านดินและปุ๋ย เช่น การทำปุ๋ยพืชสด การทำปุ๋ยหมัก กิจกรรมงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรได้รับการจัดสรรระบบน้ำเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการป้องกันรักษาป่าอีกทางหนึ่ง การดำเนินงานของโครงการสถานีส่งผลให้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ดีขึ้น จากการมีรายได้ครัวเรือนสูงขึ้น มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน และการส่งเสริมสหกรณ์ให้กับนักเรียนในพื้นที่ ตลอดจนเส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านที่ดีขึ้น จากเส้นทางลูกรัง มาเป็นเส้นทางคอนกรีตสองร่องล้อ ทำให้สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขมากขึ้น ทั้งการวางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิด ส่งผลให้อัตราการเพิ่มและลดของประชากรเป็นไปตามเกณฑ์กำหนด จากการที่ราษฎรตระหนักถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช อีกทั้งปัจจุบันมีพื้นที่โครงการสถานียังเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ จากการที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดใจนักท่องเที่ยว และยังมีวัฒนธรรม ประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ ส่งผลให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ จากการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร และของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม หน่วยงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เข้ามาให้ความรู้และแนวทางการอยู่ร่วมกัน ระหว่างคนกับป่า ทำให้ราษฎรในพื้นที่มีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร งดการเผาเชื้อเพลิงในช่วงเวลาที่กำหนด มีส่วนร่วมในการปลูกป่า ทำแนวกันชนในพื้นที่ของตนเองที่มีแนวเขตกับพื้นที่ป่า มีการอบรมอาสาสมัครป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน รวมถึงการอบรมให้ความรู้แก่เยาวชน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการครูป่าไม้ จากการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ ปลูกพืชที่ใช้พื้นที่น้อย แต่เพิ่มมูลค่าผลผลิต ทำให้มีการส่งคืนพื้นที่ป่า เพื่อฟื้นคืนพื้นที่ป่า ด้วยความร่วมมือร่วมใจ และแสดงให้เห็นถึงบริบทของการพัฒนาที่สร้างให้ชุมชนสามารถอยู่กับป่าต้นน้ำได้อย่างยั่งยืนต่อไป